สวัสดีครับ เมื่อนี้พากับป้าโคกอีกแล้วครับ มาหาสมุนไพรยาบำรุงกำลังสู้กำลังครับ
ของดีของแพงนำ
ของดีของแพงครับ
ของหายากนี่พี่น้องนี่ อันนี้ขุดแล้ว
อ่า
พอดีหมอถ่ายก่อนก็เลยให้พี่ติ๊กถ่ายทีหลัง
ครับ โสมชบาครับพี่น้องครับ
บอกพี่น้องดูอย่าไปสับสนกับตัวใดพี่ติ๊ก
อย่าไปสับสนกับต้นดอกโสมโสมพันดุลครับบ่แมนครับ
ดอก
โสมไก่โอกบ่แมนครับ
เออ คนละอันกันเด้อ
นี่โสมชบาครับ
สังเกตเบิ่งใบเพิ่นพี่น้อง ใบเพิ่นสิคือปีกผีเสื้อนี่
ครับ
ผีเสื้อยาวๆเด้อ
เขาจะอยู่ในความสูงประมาณพันเมตรได้ครับจากน้ำทะเลครับ
ระดับอืม ที่พบได้แถวอีสานเหนือ
อีสานเหนือกับภาคเหนือครับ
แล้วก็แถวเชียงใหม่เชียงรายภาคเหนือ
ครับ
จะมีสองพันธุ์เด้อพี่น้อง พันธุ์ดอกขาวกับดอกแดง
เขาบ่มีดอกแล้วครับเป็นฤดูเอ่อ
เมื่อวานพ้ออยู่แต่หายแล้ว
ผลของเขา
<laughs> หาบ่พ้อ
ครับปลามันโลกครับ
มามาเบิ่งพี่น้องพี่ติ๊กสิขุดให้เบิ่ง
นี่ครับ
พี่ติ๊กบ่เอาต้นนี้เก็บไว้
อันนี้ผลของเขาครับนี่
ต้นนี้บ่เอาเด้อ
นี่ครับ
ต้นนี้เอาไว้ให้เพิ่นออก ออกแนว
จ้านี่ต้นหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ก็มีจ้ะนี่เดี๋ยวต้นหนึ่ง
อืม นี่เด้ๆ
อยู่ในโขดหินเลยครับ พี่น้อง
ก็สิมาเกิดอยู่นำหินเด้อ
ในโขดหินป่าโคกครับ เดี๋ยวสิคูณให้เบิ่งครับ
สรรพคุณมีหยังแหน่พี่ติ๊ก
เป็นยาบำรุงกำลังสู้กำลังครับ กินแล้วปึงปังครับ
เอาต้นใดดีต้นนี้บ่
เดี๋ยวส้มหายากอยู่นะครับเด้อผมเห็นต้นหนึ่งอยู่ทางแถวนี้แหละ
นี่เด้ต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นหนึ่ง
จ้าต้นนี้ต้นหนึ่ง
เอาต้นนั้นบ่ เอาต้นนี้ก็ได้เป็นตะขุดง่ายบ่รก
จ้า อยู่ในโขดหินเลยครับ เมื่อโขดหินละคนบันใหญ่พี่น้องผมนั่นภูเขาเด้อในปลายหินครับ
เอาไปปลูกเด้อพี่น้อง อันนี้บ่ได้ขุดไปแล้วอันนั้นเด้อ หมู่เพิ่นก็มีหลายต้นอยู่ ไผสิซื้อก็ยังบ่กล้าขายเด้อพี่น้องเนาะพี่ติ๊ก
ครับ
ย้านมันบ่หลาย มันหายากเด้
หายากครับ พอเดินเข้าป่ามาตั้งหลายเป็นร้อยเมตรแล้วครับเพิ่งเจอครับ
หลายป่าแล้วบ่มี ไปหลายป่าแล้วก็บ่ค่อยเห็นเนาะ
จ้ะเป็นยาบำรุงกำลังสู้กำลังนะครับเด้อต้มน้ำดื่มหรือว่าดองเราก็ได้ครับโสมไก่โอกครับเป็นหัวขวัญเลยครับพี่น้องครับ
หัวบ่ลึกปานใด บ่แม่นโสมไก่โอก
โสมาโสมา
ชบา
โสมสบาครับ
<laughs> พี่ติ๊กเลาถ่ายไก่โอกดูหลาย
ทายไก่โอกดูครับ อันนี้โสมชบาค้รับเบื้องใบของเขา
โอ สวยคัก ปลูกปลูกพี่ติ๊ก
เบื้องหัวเขาด้วยเหรอครับ
หัวงาม โอ้ย ถูกเสียม
จ้ะเดี๋ยวเขาบ่จะเก็บเพราะว่าเขามีบ่หลายครับ เอาต้นนี้แล้วสิฝังดินไปคือเก่าเอา
บ่ บ่สิเอาต้นนี้เลย มันได้ขุดแล้วแม่นสิเอาไปปลูก
เอาไปปลูกป่ะจ้ะ
ที่จริงได้เมล็ดไปขยายพันธุ์แล้วแต่ก็สิเอาเอาตัวนี้
จ้ะ
มันบ่ลึกปานใดพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องครับ
ดินก็เป็นดินโคกก็น่าสิทนแล้งทนหยังอยู่
ครับ โสมไก่โอกครับ
บ่แม่น
โสมสมสบาครับขอโทษครับ
<laughs> แต่ขุดไก่โอกดูหลาย
พูดไก่โอกดูไร
เฮาย่างเบิ่งดูพาพี่น้องหาเบิ่งอีกดูพี่ติ๊ก
<laughs> จ้ะ
เทื่อพ้อเมล็ด เก็บไปได้สองเมล็ดแล้วเฮ็ดหล่นพี่น้องเอ้ย จ้ะเบิ่งใบไปเด้อนี่ สังเกตง่ายๆเด้อเป็นปีกผีเสื้อ ดอกก็จะเป็นคือดอกชบาน้อยๆบ่ต้องไปสับสนกับโสมไก่โอกแล้วก็บ่ต้องสับสนกับอันนั้นพี่น้อง
จ้ะ นี่ขนของเขาครับ
นี่ๆอันนี้กำลังสิออกกำลังสิแก่
เบิ่งเบิ่งเกิดในโขดหินเลยครับพี่น้องครับ
พุ้นน่ะ
อยู่ในโขดหินเลยครับ
หาอีกดูย่างเบิ่งดูพี่ติ๊กเพื่อพ้อต้นที่มีดอกอู้ฝั่งพู้นก็มีพู้นเด้ข้อยเห็นแล้วพู้น
บอ
เออฝั่งพู้นก็มี อ้าวบ่แม่น เมื่อวานนี่แถวนี้แหละ ที่เราขุด
ดอกไม้จะสวย
แถวนี้แหละที่เราขุดเมื่อวาน ออกซ้ายดู
โสมไก่โอกครับ
ระวัง บ่แม่น
โสมมาโสมสบา
<laughs>
โสมสบาครับ
โสมชบาพี่น้อง พี่ติ๊กเลาขุดไก่โอกดูหลายจนเลา เว้าแต่โสมไก่โอกอยู่นั่น ดอกเพิ่นคือดอกชบาเด้อ
อ่ะดีๆครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวที่ขุดเมื่อวาน
เจอแล้วครับคุณบุบานนี่ครับนี่
โอ้ยต้นล้มไปแล้ว ดอกเหี่ยแล้ว
มีหัวนะครับ ดอกดอกเขาโรยแล้วครับ
บ่ขุดดอกเนาะ
จ้ะ เขามีหัวคุบดูบานนี่ครับ
อืม ที่เราขุดเมื่อวาน
นี่จ้ะครับมีหัวของเขาครับนี่ เจอหัวครับเอาฟังไปครับ ถ้ามีคนต้องการจังว่ากันครับ
<laughs> บ่กล้า
ถ้ามีบ่เยอะครับ
บ่กล้าขายมันน้อย
บ่กล้าขายครับมันหน่อยเนาะคุณหมอเนาะ
มันมีนิดเดียวหนึ่ง มีนิดเดียวหนึ่ง
ครับพี่น้องครับ เมื่อนี้กับพามารู้จัก
โสมชบา
โสมสบาครับ
<laughs> จะหน่อยว่าผิดอีก
เป็นยาบำรุงกำลัง
บำรุงกำหนัด
กระตุ้นกำหนัดครับพี่น้องครับ
แล้วก็ เป็นยาอายุวัฒนะนำ
ครับ เป็นยาอายุวัฒนะกัน ครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับ อย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเด้อ มื้อนี้สวัสดีครับ